สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะ แล้วก็มาไล่มาสวนมานาดูดูดูบรรยากาศ สวยไหม สวยไหม เอฟ ซี กกอกวันนี้สวยไหมนะคะ ออกมาดูนานะคะสาวปานก็จะลงไปดูนาก่อนนะคะ เอาเสียม เอาจอบว่าจะมาแต่เช้ามืดแล้ว มันธุรกิจหลายอย่างทำหลายอย่างนะคะ เอาเสียมมานะเสียม มาดูคันแทนานะ <laughs> ลืมเอาขากล้องมาที่นี่นะคะ ไม่เป็นไรตอนทำงานก็ไม่ต้องถ่ายละกันนะคะไปไปดูกันค่ะ ไปดูสวยไหม ทุ่งนาแดนนี้อะไรดิลืมแล้ว สวยไหม ดูบรรยากาศ ไปเดี๋ยวไปดูนาเมื่อเช้าให้เขามาตัดพอดี มาตัดข้าวนะคะมาตัดข้าว ตัด ก็จะมาดูสักหน่อยนะคะ ว่าตัดถึงไหนแล้วแต่ตัดยังไม่หมดหรอกนะคะตัดยังไม่หมดหรอก แต่ก็ตัดไม่นานหรอกนะคะ ค่ะ ดูนาเขามีน้ำนาค่อยจะมีน้ำไหมเพราะว่าไม่ได้ออกมาดูคันแทนาเลยคันนาเลยไม่ใช่น้ำหลุออกไปหมดแล้วบ่เอาลงมานี่หมดแล้วบ่น้ำ ก่อนจะเข้ามาตะวันโด่งแล้วนะคะ ไม่ได้โทรหาน้องหาหลานให้มาอัดคันนาให้ แบกเสียม แบกจอบ <laughs> ตลกดีนะ แล้วก็แบกจอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆหมวกใบนี้สวยนะ ดูทุ่งนา วันวาน ให้พาดูทุ่งนา อย่าเป็นวินก่อนนะ เอฟ ซี สปานบอกว่าต้นมะเขือพวงต้นนี้นะไม่ต้องตัดนะ เดี๋ยวเก็บไปกินโอ้น้ำค่อยไหลลงมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูทางนู้นละ นี่มะเขือพวง ต้นนี้ก็โอ้โห ดกมากเลย เยอะ แก่ก็เยอะ เดี๋ยวหากินตัวอ่อนๆ อืม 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 คนว่าคนตัดไม่ได้มันมีน้ำดีเฮ้ยนี่มีน้ำแล้วแต่ข้างบนไม่มีน้ำเลยนี่มัน หายไปตรงไหนนี่น้ำ เดี๋ยวจะไปไล่ดูนะคะ นี่ตรงนี้นะคะเขามาตัดนะคะ มาตัด โอเคน้ำก็พอมีอยู่ พอได้อยู่ ตัดเอาใบข้าวออกนะคะ ตัวนั้นยังไม่ตัด ปีนี้หยอดเอานะคะลองหยอดมาดู ก็ ลดภาระหอย นะคะหอยกินด้วย หยอดเอาก็ดีไม่มีหอยกิน เดี๋ยวรอดูปีหน้าข้าวจะเป็นรวงไหม แล้วค่อยเดี๋ยวให้มันแตกใบแล้วค่อยมาพ่นปุ๋ยใส่ ตัวนี้มันจะต่ำเกินไปไหม ต่ำเกินเดี๋ยวเถิบขึ้นอีก สักหน่อย โอ้โหคันนาลุนี่นะ โห เราจะทำไงดี ต้องหากระสอบข้าวมาวางแล้วล่ะ มาวางแล้ว ตักข้าวใส่กระสอบ แปลงนี้ เดี๋ยวเราจะตักดินใส่กระสอบนะคะมาพาดไว้ตรงนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ ตรงนี้ ขุดขุดดินใส่กระสอบ มาวางไว้ อันนี้ก็ตัดแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นแทงยอดขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็รั่ว แต่ตรงนั้นรั่วเยอะเลยนี่ไม่มีน้ำเลยเนี่ย อุบอังเอา ตรงนี้ไม่มีน้ำเลย เฮ้ยไปไรเดี๋ยวมันก็ตกมา เราก็ไม่ได้ดูดีๆ ไปเดี๋ยวเราทำงานดีกว่า เอฟ ซี เฮ้ยตรงนี้มีน้ำแล้ว เดี๋ยวให้เดียวไม่มีน้ำ เดี๋ยวกักตัวนี้ไว้ก่อน นี่มันก็ลงมา นี่ โอเคค่ะ อากาศก็ร้อนมากเลยนะคะ เข้าร่มก่อนสักหน่อย เดี๋ยวไปหากลับไปนี่เดี๋ยวเอากระสอบมานะคะตักดินใส่กระสอบนะคะเดี๋ยวค่อยวางตรงที่มัน หลุนะคะเดี๋ยวสะพานกั้นไว้ก่อนนะเพราะว่าน้ำไปหมดแล้วนะคะลงไปข้างล่างหมดแล้ว ก็มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มานะคะอันนี้กั้นไว้พอประทังก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่อยเอากระสอบมาวางไว้ตรงนี้นะคะ ตรงจุดนี้แล้วก็ ตรงนี้สัก กี่กระสอบ สองกระสอบ นี่กระสอบเดียวคงไม่อยู่ สองกระสอบ วาง คู่กัน แล้วก็ตรงนั้นอีกสองเป็นสี่ สี่กระสอบ ไปหาดูที่มันรั่วก่อน เดินเลาะดูนะคะ อันนี้ก็ไม่รั่วหรอก โอเค สำรวจ ก็ตัดออก นี่ก็ไม่ค่อยมีน้ำ ไม่รู้มันรั่วไปไหนหมด มันน่าจะรั่วลงคันละหมด เลาะดู ทิวทัศน์ บ้านเรา นี่อากาศก็ ร้อนร้อนมาก ชอบวิว ทิวทัศน์ ทุ่งนาบ้านเรา ภูเหล็กไฟ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะสาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะที่สำคัญฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยค่ะขอบคุณค่ะทุกกำลังใจที่มีให้ขอสวัสดีค่ะ